สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำเล่มนี้นะคะ เหมือนเมื่อคราวที่แล้ว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆไปเปิดไปที่สารบัญนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าสารบัญเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ กับบทที่1เจ้าเนื้ออ่อนเอ่ยสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในบทที่2นะคะ เรื่องมาเล่นกันไหม ซึ่งอยู่หน้าที่10เด็กๆทุกคนเปิดไปหน้าที่10เลยนะคะ เอาละค่ะ บทที่นี้นะคะ เด็กๆ บทที่2ที่เด็กๆเปิดมานะคะ เด็กๆจะเห็นภาพตามนี้นะคะ มีเด็กกลุ่มนึงนั่งล้อมวงกันอยู่ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังวิ่ง น่าจะวิ่งรอบวงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเด็กผู้ชายกำลังมองดูผ้าผืนสีแดง เด็กๆทายสิคะว่าเด็กๆกลุ่มนี้น่าจะเล่นอะไรกันคะ น่าจะเป็นการละเล่นไทยของเด็กๆนะคะ การละเล่นของเด็กๆไทยของพวกเรานั่นก็คือน่าจะเป็นเล่นอะไรคะ เด็กๆลองเดาสิ คุณครูก็เดาเหมือนกันค่ะ ว่าน่าจะเป็นการเล่นมอญซ่อนผ้า เด็กๆคนไหนเคยเล่นมอญซ่อนผ้ากันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย สนุกเนาะ ถ้าเด็กๆเปิดเทอมก็คงจะมีโอกาสได้เล่นกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เปิดเทอมคุณครูก็คงจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ให้กับเด็กๆนะคะ แต่ตอนนี้เด็กๆเรียนกันอยู่ที่บ้าน เด็กๆก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆแถวบ้านหรือว่าเล่นกับน้องเล่นกับผู้ปกครองก็ได้นะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ บทที่2มาเล่นกันไหม เอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเตรียมเปิดไปหน้าที่12นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดมาหน้านี้แล้วนะคะ หน้าที่12เด็กๆจะเห็นว่าในภาพเนี่ยมีเด็กนะคะกำลังเดินหรือว่ากำลังเล่นกันอยู่นะคะ ท่าทางทำท่าย่องย่องย่อง เอ๊ะ เขาเล่นอะไรกัน เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆใช้นิ้วชี้บรรทัดที่1นะคะ มาเล่นกันไหม เด็กๆอ่านตามครูเลยค่ะ บรรทัดที่2นะคะ เล่นเป็นลูกไก่ เดินตามแม่ไป บรรทัดที่4นะคะ คุยเขี่ยหากิน เธอเป็นลูกไก่ ฉันเป็นแม่ไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน เอาละค่ะ เราก็อ่านจบหน้าที่ 12 แล้วนะคะ เขามาเล่นอะไรกันคะ เขาเล่นเป็นลูกไก่ แล้วก็เดินตามกันไป เดินตามใครคะ เดินตามแม่ไก่ เห็นไหมคะ เดินไปทำไมคะ ไปคุ้ยเขี่ยหากินนะคะ ซึ่งเด็กๆก็สมมุติว่าเธอเป็นลูกไก่นะ ฉันเป็นแม่ไก่ เราเดินตามกันไป ไปทำไมคะ ไปคุ้ยเขี่ยหากินนะคะ หากินข้าวเปลือก หากินไส้เดือน หากินหนอนไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็น เขาก็เรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นไก่เขาเรียกว่าเป็นการทำมาหากินหาเลี้ยงชีพใช่ไหมคะ ซึ่งไก่ก็ไม่สามารถที่จะไป เดินจับจ่ายซื้อของที่ตลาดซื้อของที่เซเว่นมากินหรือมาเลี้ยงลูกๆได้นะคะ ไก่เขาก็หากินตามธรรมชาติตามสภาพตามธรรมชาติในแต่ละท้องที่ในแต่ละท้องถิ่นนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 13 นะคะ หน้านี้นะคะ หน้าที่ 13 นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะ หน้านี้ให้เด็กๆตั้งใจหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมนะคะ การที่ให้เด็กๆเนี่ยท่องหรือให้เด็กๆอ่านบทกุ๊กกุ๊กไก่ แล้วเด็กๆก็ต้องอัดคลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอให้ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่ม หรือว่าไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ ซึ่งคุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเคยฟังเคยท่องแล้วก็ท่องได้นะคะ ตั้งแต่อนุบาลเนาะ เริ่มนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ บรรทัดนี้นะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนม ให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย นี่ก็เป็น ความเป็นอยู่หรือวิถีชีวิตของเจ้ากุ๊กกุ๊กไก่ เจ้าไก่นะคะ มีแม่ไก่ มีลูกไก่ เขาเลี้ยงลูกได้นะคะ แม่ไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่เนี่ย โดยที่เขาไม่มีนมให้ลูกกินเลยใช่ไหมคะ ไก่เป็นสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนม เขาก็ทำการหาข้าวเปลือกนะคะ หาข้าวเปลือกมาให้ลูกกิน ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสารก็ได้นะ ข้าวเปลือกข้าวสารนะคะ กินไส้เดือน จิกกินผลไม้ จิกกินผักอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พาลูกๆเขาไปหากินนะคะ เลี้ยงชีพเขาจนเขาโตขึ้นนะคะ นี่ก็คือความเป็นอยู่ของไก่นะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหน้าที่ 14 ค่ะ หน้านี้นะคะ หน้าที่ 14 เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ ว่าเด็กกลุ่มนี้เขาจะเล่นอะไรกัน หลังจากที่มีการเล่นมอญซ่อนผ้า เล่นแม่ไก่ลูกไก่แล้ว ต่อไปมาดูหน้านี้เด็กๆอ่านตามครูนะคะ ใช้นิ้วชี้ตามจุดสีแดงนี้นะคะ มาเล่นกันไหม ต่อไปนะคะ เล่นเป็นงูใหญ่ บรรทัดนี้ค่ะ กินน้ำบ่อไหน บรรทัดค่ะ เลื่อนลงมาบรรทัดนี้นะคะ จะพาไปกิน บรรทัดนี้นะคะ บ่อโศก บ่อหิน บ่อดิน บ่อทราย กินแล้วโยกย้าย บินไปก็บินมา เดี๋ยวเราเปิดไปต่อกันหน้าที่ 14 นะ อ๋อ ขออภัยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเปิดไปหน้าที่ 15 นะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะ ว่าเด็กๆกลุ่มนี้น่าจะเล่นกันเป็นงูนะคะ งูอย่างไร เดี๋ยวเปิดไปหน้าที่ 15 ค่ะ หน้านี้หน้าที่ 15 นะคะ มาดูบทร้องเล่นนี้นะคะ ซึ่งคุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนนะคะ เคยได้ยินแล้วก็ร้องรวมทั้งท่องได้แล้วก็มีนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ตามจุดสีแดงนะลูก แม่งูเอ๋ย บรรทัดนี้นะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน บรรทัดนี้ค่ะ กินน้ำบ่อทราย เลื่อนมานะคะ ย้ายไปก็ย้ายมา เลื่อนมาบรรทัดนี้นะคะ กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา เลื่อนลงมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา เลื่อนมาบรรทัดนี้นะลูก กินหัวกินหาง บรรทัดสุดท้ายค่ะ กินกลางตลอดตัว เด็กๆเคยเล่นหรือยังคะ แม่งูเอ๋ย คุณครูเชื่อว่าหลายคนเคยเล่นแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแม่งูเนาะ แม่งูเอ๋ยก็จะมีลูกๆงูติดตามกันมานะคะ สนุกสนานเลยนะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงก็เป็นงูฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ก็จะคอยจับกินลูกงูนะคะก็คอยจับดึงหางลูกงูดึงไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวแล้วก็ไปต่อแถวด้านหลังของ งูตัวนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นการละเล่นที่สนุกสนานนะคะ เด็กๆเคยมาเล่นที่โรงเรียนนะคะ เสื้อขาดกระดุมหลุดกันเลยทีเดียวนะคะ สนุกสนานกันมากเลยนะคะ ต่อไปเปิดหน้าที่ 16 ค่ะ หน้าที่ 16 นะคะ ชวนคิดอ่านเขียนเรียนร้องเล่นนะคะ เด็กๆอ่านตามครูข้อ 1 นะคะ มาร้องเพลง เล่นกันไหม เพลงกุ๊กกุ๊กไก่ เดี๋ยวลองไปเล่นกันนะคะ ใครจะเป็นแม่ไก่ ใครจะเป็นลูกไก่ บรรทัดนี้นะคะ ลุกขึ้นมา ร้องเร็วไว บรรทัดสุดท้ายตรงนี้ ลุกขึ้นมา ทำท่าเร็วไว ต่อไปข้อที่2ค่ะ เด็กๆอ่านตามครูนะลูก มาร้องเล่น แม่งูเอ๋ย จากเพลงร้องเล่น แม่งูเอ๋ยก็เหมือนที่คุณครูได้พาเด็กๆอ่านมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็ ฝึกอ่านฝึกร้องได้นะคะ โดยดูจากหนังสือในหน้าที่ 15 ในมือของนักเรียนนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 17 ค่ะลูก ดูข้อ 3 นะคะ หน้าที่ 17 เด็กๆชี้ตามครูนะคะ ลุกขึ้นมา แล้วโยกย้ายกัน ร้องและทำท่า ให้พร้อมกัน เพลง โยกย้าย โยกย้าย ซ้ายซ้ายขวาขวา โยกย้ายมา ขวาซ้ายขวาซ้าย อันนี้ก็คุณครูก็พาเด็กๆฝึกอ่านนะคะเราไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปหน้าที่18เลยลูก หน้านี้หน้าที่18นะคะเด็กๆดูข้อที่4เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะดูภาพ แล้วอ่าน ออกเสียง ประโยค ดูภาพนี้นะขวามือจะเป็นภาพรูปไก่ เดี๋ยวเรามาอ่านค่ะไก่คุ้ยเขี่ยดิน ดูภาพนี้นะขวามือเป็นภาพคนที่กำลังทำอะไรอยู่อ่านตามครูนะคะคนขุดพรวนดิน ภาพด้านล่างนะคะ คนสัตว์ทำมาหากิน ตัวสีเขียวลองทำท่า คุ้ยเขี่ยขุดพรวน ไก่ก็ใช้ปากในการจิกคุ้ยเขี่ยดินนะคะเพื่อที่จะหาข้าวเปลือกหาไส้เดือนหาหนอน นะคะ ในการทำมาหากินของไก่นะคะเวลาคนเนี่ยนะคะจะขุดดินหรือว่าจะพรวนดินคนไม่ได้ใช้ปากนะคะเราใช้อะไรคะใช้จอบใช้เสียมนะคะในการทำมาหากินเด็กๆดูนะนี่ตามภาพนะคะเห็นไหมคะค่ะต่อไปเด็กๆเปิดหน้าที่19หน้าที่19เนี่ยอ่านข้อ5ตามคุณครูนะคะลายมือไม่สวยคนทัก โยเยยิ่งนัก ยุ่งเหมือนไก่เขี่ย บอกได้ไหม ลายมือใด เหมือนไก่เขี่ย ดูนะคะอ่านตามคุณครูกุ๊กกุ๊กไก่ วรรคนี้นะคะกุ๊กกุ๊กไก่ บรรทัดนี้แม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย นะคะตรงนี้เขาจะบอกว่า คนที่ลายมือไม่สวยเนี่ยนะคะ โบราณคนสมัยเก่าเนี่ยเขาจะทักนะคะว่าโอ้ยลายมือหรือลายอะไรเนี่ยยังกะไก่เขี่ยเลยนะคะ เหมือนเท้าไก่ เท้าไก่เขาก็จะใช้เล็บใช้เท้าเขาเขี่ยดิน ใช้ปากคุ้ยเขี่ยนะคะ ซึ่งสภาพดูไม่ได้เลยใช่ไหมคะพื้นดินเขาก็เลยเปรียบเทียบคนที่เขียนหนังสือไม่สวยเหมือนกับลายมือเหมือนไก่เขี่ย เด็กๆดูลายมือกุ๊กกุ๊กไก่ สองฝั่งนี้คือซ้ายและขวา เด็กๆว่าลายมือไหนเหมือนไก่เขี่ยคะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคะ ฝั่งขวาฝั่งนี้เหมือนไก่เขี่ยอ่านไม่ออกเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกอไก่หรือขอไข่เนี่ยนะคะ ลายมือแบบว่าไก่เขี่ยมากเลยใช่ไหมคะเขาเปรียบเนาะเขาเปรียบ ต่อไปดูบรรทัดนี้แม่งูเอ๋ยฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือเด็กๆดูสิคะว่า ฝั่งไหนเป็นลายมือไก่เขี่ยคะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคะ ฝั่งขวาแม่งูเอ๋ยดูสิเนี่ยอะไรคะไม้จัตวาหรือว่าไม้ไต่คูเนี่ยดูไม่ออกเลยลายมือเหมือนไก่เขี่ยเลยนะคะละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็พาเด็กๆฝึกอ่านในบทที่2เรื่องมาเล่นกันไหมก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆก็สามารถเปิดอ่านได้ในหนังสือบทที่2โดยการดูคลิปวิดีโอที่คุณครูได้พาเด็กๆอ่านนี้นะคะเปิดประกอบการฝึกอ่านเน้นย้ำซ้ำทวนบ่อยๆนะคะฝึกอ่านคำไหนอ่านได้อ่านคำไหนอ่านไม่ได้สะกดไม่ได้ให้ไลน์มาถามคุณครูก็ได้นะคะหรือไม่ก็ ให้ผู้ปกครองช่วยอ่านหรือช่วยสะกดให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็พบปะนักเรียนเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันในครั้งหน้ากับบทที่3นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ